สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่โนโซมิ Channel นะคะ ก็ยังอยู่กับคุณแม่เช่นเดิมนะคะ โอเคก็ที่โนเคยเล่าไว้ว่าเดี๋ยวโนจะมาสอนวิธีอบดอกไม้นะคะ ก็คืออย่างช่วงวาเลนไทน์เนี่ยเป็นไงบ้างคะใครได้ดอกกุหลาบจากแฟนๆบ้างไม่ใช่แฟนๆใครได้ดอกกุหลาบจากแฟนบ้างนะคะ ก็เจอดอกกุหลาบหรือว่าดอกอะไรก็ตามนะคะ ถ้าสมมติว่าได้มาปุ๊บเนี่ยเราอยากจะเหมือนกับว่าเก็บไว้เป็นที่ระลึกว่าเออวาเลนไทน์ปีนี้เราได้ดอกนี้จากเขามานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะอบแห้งเองได้ด้วยที่บ้านนะคะ อุปกรณ์ที่สำคัญก็คือทัพเพอร์แวร์นะคะ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ใส่ไมโครเวฟได้ก็จะดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นดอกไม้นะคะ ว่าเออแบบปีนี้เราได้ดอกไม้อะไรมาจากแฟนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาดอกไม้ที่เราได้มา ซึ่งอันนี้พอดีโนเพิ่งซื้อมามันเลยยังไม่ค่อยบานเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติได้จาก คนรักคนรู้ใจเนี่ยคือมันคงน่าจะบานแล้ว ซึ่ง ควรที่จะทำหลังจากได้มาประมาณแบบไม่ไม่ไม่เกินสองวันนะคะ ไม่งั้นดอกไม้มันจะมันจะกลายเป็นเหี่ยวเกินไปนะคะ ใช่ แล้วก็กรรไกรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นทรายซิลิก้านะคะ ก็ที่ไทยก็จะมีขายตามเน็ตบ้าง ขายตามพวกศึกษาภัณฑ์จตุจักรก็มีนะคะ ก็หนึ่งกิโลอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ทัพเปอร์แวร์นี้นะคะ โอเค แล้วเราก็จะเททรายซิลิก้านะคะ ปึ๊บ เราก็ตัวดอกกุหลาบเนี่ย คืออันนี้ อันนี้พอดีสาธิตก็เลยเอามาให้ดูดอกเดียวนะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยควรที่จะ แยกส่วนก่อนนะคะ ตอนที่เราจะอบแห้งนะคะ ก็คือถ้า ถ้าใครอยากได้แค่ส่วนหัวก็คือใช้แต่ส่วนที่ ที่หัวได้เลย แต่ถ้าใครอยากแบบลองเก็บไว้ทั้งหมดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไว้คิดอีกทีนึงนะคะ ก็เก็บตั้งแต่ก้านด้วยก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ นี่ส่วนวิธีก็คือถ้าอย่างที่เป็นหัวนะคะ เราก็สามารถปักลงไปในซิลิก้าได้เลยนะคะ ใช่ ส่วนก้านเราก็เนี่ยค่ะวางใบ วางไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็พยายามวางไม่ให้มัน ซ้อนกันนะคะ ใช่ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีส่วนที่เหมือนกับไม่โดนทรายนะคะ แล้วกลายเป็นว่าความชื้นจะดูดไม่หมดนะคะ พยายามอย่าให้ตัวใบไม้มันซ้อนกันนะคะ โอเค นี่นะคะ เราก็เสร็จแล้วนะคะ คือเราอยากใส่ดอกไม้อะไรเนี่ย เราก็ใส่ลงไป นี่นะคะ เราก็คือต้องใส่ทรายซิลิก้าลงไปในแม้กระทั่งในตัว ดอกกุหลาบเองเนี่ยค่ะ ที่มันซ้อนเป็นชั้นๆเนี่ย เราก็ต้องใส่ไปนะคะ ไม่งั้น เดี๋ยวความชื้นข้างในเนี่ยมันก็ยังหลงเหลืออยู่ แล้วเราจะไปทำอะไรเนี่ย มันก็กลายเป็นว่าแห้งไม่สนิทนะคะ ก็จริงๆแล้วดอกไม้อะถ้าเป็นไปได้ก็คือควรที่จะตั้งไว้นะคะ ก็ไม่ควรที่จะนอนนะคะเนี่ยแหละมันก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่โนบอกว่าให้ทำเป็นเหมือนกับแยกส่วน เพราะว่าตัวดอกตัวดอกถ้าสมมติว่าติดกับก้านเลยแล้วใส่ไปทั้งอันเนี่ย คือดอกมันก็จะกลายเป็นนอนใช่ไหมคะ แล้วกลายเป็นว่าทรายมันก็จะเข้าไปไม่หมดอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นกุหลาบหรือว่าดอกคาร์เนชั่นดอกแบบอะไรก็ตามแต่ก็ควรที่จะเหมือนกับตั้งเอาไว้นะคะนี่นะคะเราก็จะปิดฝาเอาไว้นะคะ แล้วตามประสบการณ์โนเนี่ยคือถ้าเป็นดอกกุหลาบใหญ่ประมาณนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ ก็เราก็ปล่อยทิ้งไว้เลยไม่ต้องไปเร่งรีบนะคะ ก็อันนี้ถ้าสมมุติว่าทำเล่นๆกล่องเดียวคือเราก็จำได้อยู่แล้ว แต่เราแค่อาจจะจดโน้ตนิดนึงว่าเออเราแบบว่าทำวันที่เท่าไหร่แบบสิบหกกุมภาพันธ์หรืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครที่แบบอยากทำแบบเยอะๆนะคะ เหมือนกับซื้อคือคือทำจริงจังคือเหมือนกับซื้อดอกไม้มาจากตลาดแล้วก็มาทำอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะต้องจดนิดนึงว่าเออเป็นดอกกุหลาบสีขาวนะคะ แบบซื้อมา วันที่เท่าไหร่อบวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนิดนึงก็จะดีนะคะโนกับคุณแม่จะมาโชว์ที่โนอบแห้งไว้ประมาณเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะแต่อันนี้ก็จะเป็นกุหลาบอีกชนิดหนึ่งเขาเรียกว่ากุหลาบหนูนะคะใช่ก็อันนี้กุหลาบอยู่ข้างในเดี๋ยวจะมาลองดูกันว่าตอนที่เราเอาออกเนี่ยทำยังไงนะคะ ก็เอาทัพเปอร์แวร์อีกอันนึงมาก่อนนะคะ ใช่ซึ่งอันนี้ก็ต้องใส่ไมโครเวฟได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอันนี้ไม่จำเป็นนะคะ โอเคแล้วเราก็จะค่อยๆเนี่ยอย่างนี้นะคะ เทเทเทแล้วก็คือต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่งั้นดอกไม้มันจะบอบบางแล้วพอเราเห็นดอกไม้ปุ๊บเราก็เอาดอกไม้เนี่ยค่ะแป๊บนึง ค่อยๆออกมาได้เลย ใส่เป็นซิลิก้าเจลก็คือที่มันอยู่ในแบบซองขนมนะคะ ก็คือเท เทลงไป อันนี้เราใช้ ใช้ซ้ำเลยมีเศษนิดหน่อยนะคะ โอเค ก็เทลงไปเสร็จปุ๊บ เราก็ถ้าเป็นไปได้คือแบบว่าใช้เป็นทิชชู่หรือเป็นกระดาษนะคะ ค่อยเอาดอกกุหลาบที่เราอบแห้งเสร็จแล้วนะคะ วางเรียงเข้าไป นะคะ แค่นี้เองก็จะได้ดอกกุหลาบอบแห้งหรือว่าดอกไม้อบแห้งด้วยทรายซิลิก้านะคะใช่แล้วเราก็จะปิดฝา ไว้นะคะ แล้วเราก็จะเขียนไว้ก็ได้ว่าเออเราทำไว้ณวันที่เท่าไหร่นะคะ ตอนใช้เราก็จะได้ใช้ ถ้าสมมติจะทำเป็นเหมือนกับเป็นเป็นอาชีพเสริมหรือเป็นอะไรเงี้ย เราจะได้ใช้จากสิ่งที่ทำไว้ก่อน ส่วนตัวโอ้ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวทรายซิลิก้านี้นะคะ ก็สามารถที่จะใช้ซ้ำได้นะคะ ก็คือตอนนี้ทรายมันมีความชื้นอยู่ใช่ไหมคะ เพราะว่า มันอบดอกไม้เมื่อกี้มานะคะ ก็เราก็สามารถดูดความชื้นออกจากทรายได้โดยการที่เอาไปใส่ไมโครเวฟนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสองนาที ความร้อนก็หกร้อยวัตต์ประมาณนี้ ที่โนแนะนำว่าให้ใส่เป็นตัวทัพเปอร์แวร์ที่มันสามารถทนไมโครเวฟได้เนี่ย เพราะว่ามันจะได้แบบไม่ร้อนเกินไปนะคะ แนะนำให้เอาเนี่ยค่ะเปิดฝาใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่ไมโครเวฟ ค่ะเอาออกมาเสร็จตรงนี้มันร้อนๆอยู่แต่ว่าเราก็ปิดไปทางร้อนๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้มันเย็นเองตามธรรมชาติ เพราะว่าถ้าสมมติเราแบบเฮ้ยมันร้อนอ่ะเปิดทิ้งไว้กลายเป็นว่าความชื้นในอากาศเข้าไปก็จะใช้ไม่ได้นะคะ แล้วก็สามารถใช้ซ้ำได้ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้ง คือขึ้นอยู่กับว่าเออแบบเออเราใช้แบบดูดความชื้นจากดอกไม้ที่มันกลีบหนาบางแค่ไหนนะคะ จะดูได้ยังไงก็คือตอนนี้ทรายถ้ามันยังใหม่ๆอยู่นี่เราเพิ่งใช้อันเนี้ยคือเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะ ก็มันยังจะสีฟ้าฟ้าขาวขาวขาวนิดเดียวนะคะ มันจะค่อยๆกลายเป็นแบบอ่าเป็นสีชมพูนะคะ ก็คือจะกลายเป็นว่าใช้ไม่ได้แล้วนะคะ ก็ทิ้งไปประมาณนี้นะคะ ก็วิธีการอบดอกไม้แห้งก็จะประมาณนี้ สมมติเราจะเอาไปจัดใส่ขวดอะไรเงี้ย คือเราต้องดูนิดนึงว่าเออปากขวดมันได้ไหม สมมติอยากใส่เป็นในน้ำมัน เราก็ต้องดูที่แบบปากขวดกว้างหน่อยนะคะ มันก็คือจะแตกต่างจากดอกกุหลาบ preserve นะคะ ที่แบบว่าโอเค คือมันจะ texture มันจะยืดหยุ่นเหมือนจริง แล้วก็สีคือเป็นสีย้อม เพราะฉะนั้นสีมันจะมีความสดใสมากกว่านะคะ ก็เดี๋ยวไว้ถ้าโนสามารถที่จะนำน้ำยานะคะเข้ามาในไทยได้เนี่ย เดี๋ยวโนก็จะทำคลิปรีวิวการทำดอก preserve เองที่บ้านให้ดูนะคะ โอเค แล้วใครแบบว่าใช้ดอกอะไรทำกันก็เดี๋ยวไว้มาคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้โนกับคุณแม่ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย